สเปคเบื้องต้น MG Extender 2021 Minor Change ใหม่มีอะไรเด็ดบ้าง MG Extender 2021 Minor Change ใหม่เผยโฉมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมประกาศเตรียมเปิดตัวจริงในวันที่ 22 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้ เราลองไปดูสเปคเบื้องต้นของกระบะโฉมใหม่คันนี้ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง อุปกรณ์มาตรฐานภายนอกแตกต่างกันขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ไฟหน้าเลดโปรเจคเตอร์ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันเลด ไฟตัดหมอกเลด ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำจากภายในรถ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟท้ายเลดแบบ C-curve ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้า ดิสเบรกหน้าหลัง ล้ออัลลอยบิคัลลัวขนาด 18 นิ้ว อุปกรณ์มาตรฐานภายในและระบบความปลอดภัยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย เบาะนั่งหุ้มหนังสีทูโทนน้ำตาลดำ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า พนักพิงเบาะนั่งด้านหลังปรับพับราบได้ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10 นิ้ว ระบบเชื่อมต่อ iSmart กล้องมองภาพรอบคัน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง กุญแจ Keyless Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน LDW ระบบวัดแรงดันลมยาง TPMS ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP จาก Bosch ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ EBA ระบบควบคุมการทรงตัว SCS ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน HAS ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC ด้านขุมพลังของ MG Extender 2021 Minor Change ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดในขณะนี้ แต่ระบุว่ายังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลความจุ 2.0 ลิตรพร้อมระบบเทอร์โบแปรผันจากการเรต รวมถึงชิ้นส่วนอื่นๆจากผู้ผลิตระดับโลกสามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติ นอกจากนี้ MG Extender ยังชูจุดเด่นด้วยค่าบำรุงรักษาตามระยะต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เนื่องจากมีกำหนดเข้ารับบริการเช็คระยะทุก 20,000 กิโลเมตร จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตลอด 100,000 กิโลเมตร ต่ำกว่าคู่แข่งประมาณ 5% ส่วนรายละเอียดและราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ MG Extender 2021 Minor Change ต้องอดใจรอวันที่ 22 มีนาคมนี้